สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Better Trade รายการที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นเลือกหุ้นให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมด้วยโปรแกรม efin stock pickup ค่ะ และวันนี้พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะมนทนัทคงสังรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้นะคะ และเป็นประจำค่ะเราจะมีหนึ่งท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะ มาร่วมพูดคุยกับเราในรายการ ซึ่งเขาก็นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ กับคุณวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงศ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมธค่ะ
สวัสดีครับ เนี่ย
กลับมาพบกันเช่นเคย
ใช่แล้ว
เทปที่แล้วถ้าจำกันได้เราก็จะพูดในเรื่องของข้อมูลต่างๆเนาะ
ข้อมูล
ซึ่งเทปนี้หนูมีคำถามมาถาม
คำถามอะไรเอ่ย
ตลอดเวลาเนี่ยถ้าคุณผู้ชมติดตามเนาะรายการ Better Trade ก็จะเป็นรายการที่แบบแนะนำการใช้โปรแกรมต่างๆ
ครับ
วิเคราะห์ในเชิงของกราฟเทคนิคถูกต้องไหมคะทีนี้หลายคนอาจจะมีคำถามในคือหนูเองก็มีคำถามเหมือนกันว่า
ใช่ครับ
เอ๊ะ เราเก่งกราฟแล้วอะแต่แบบ
เออ
ทำไมเรายังลงทุนแบบ ยังผิดยังแบบ
ยังขาดทุนอยู่ประมาณนั้น
ยังมีแบบเอ้ยทำไมทำไมทำไมนะทำไม
เออมันเป็นคำถามที่
<laughs> หลายคนอาจจะมีคำถามเอ๊ะมันอยู่ที่การวิเคราะห์เราวิเคราะห์ผิดหรือเปล่าหรือว่า
เออ
เราวิเคราะห์กราฟได้แต่วิเคราะห์ ข้อมูลเชิง
วิเคราะห์ข้อมูลผิดหรือเปล่าอย่างอื่นผิดหรือเปล่า
อันนี้ มีคำแนะนำยังไงบ้างคะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะครับก็คือโดยธรรมชาตินี้เป็นเรื่องสำคัญมากจริงๆทุกๆคนที่เรียนกันไปในรายการ
ค่ะ
Better Trade เนี่ยส่วนใหญ่เราจะเรียนเครื่องมือแล้วก็อย่างที่น้องเกดบอกเลยก็คือจะวิเคราะห์ว่ามันน่าจะขึ้นมันน่าจะลงอะไรเงี้ยซึ่ง
ค่ะ
พี่เรียกว่าอันนี้เป็นการวิเคราะห์แต่ว่าจริงๆแล้วนักลงทุนจะมีปัญหาเรื่องของการตัดสินใจ
อ่า
เราต้องยอมรับว่าเวลาเราเรียนไปแล้วเรามีความรู้ที่ถูกแล้วแต่ไม่ได้หมายความว่าเราสมมติเราวิเคราะห์หุ้นจะขึ้นน่ะแต่สังเกตว่าเราจะอาจ เรา
เอ๊ะเอาดีไหมไม่ดีไหมใช่ไหม
ไม่ สุดท้ายคือเรารู้ว่าหุ้นจะขึ้นไม่ได้ซื้อหรอกครับเราวิเคราะห์ดิบดีเลยว่าหุ้นน่าจะลงเนี่ยไม่ได้ขายหรอกครับ
<laughs> อืม
หรืออะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราก็จะแยกว่าจริงๆมันเป็นปัญหาเรื่องของ กระบวนการตัดสินใจจริงๆแล้วนักลงทุนที่ฝึกเนี่ยมันควรจะฝึกสองส่วนนะครับใครที่เรียนเครื่องมือจากเราไปแล้วแล้วที่สำคัญเนี่ยเราควรจะฝึกเรื่องของการตัดสินใจคือมันจะมีอยู่2อันนะ
ค่ะ อืม
เวลาเราถามว่าทำไม คือนักลงทุนทุกคนจะบอกวุ่นว่าเฮ้ยเราทำยังไงถึงจะวิเคราะห์ได้แม่นยำใช้เครื่องมือตัวไหนถึงจะวิเคราะห์ได้แม่นยำแล้วเราก็เลยหาเรียน
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่ที่ว่าทำไมเราวิเคราะห์ได้อย่างแม่นยำแล้ว
อืม
ทำไมสุดท้ายเราถึงผิดพลาดเพราะว่าโดยทุกๆการตัดสินใจของเครื่องมือเนี่ยมันจะไม่ถูกตลอด
อืม ค่ะ
คือผลระยะสั้นเนี่ยมันไม่จำเป็นว่า ตัดสินใจตามเครื่องมือแล้วจะต้องได้กำไรทุกครั้ง
อ
เรียกืว่าผลลัพธ์ระยะสั้นเนี่ยมันอาจจะผิดก่อนก็ได้
ม ค่ะ
คราวนี้พอผิดก่อนก็ได้เนี่ยนักลงทุนก็จะเกิดการตัดสินใจที่ลังเลแล้วเฮ้ยครั้งนี้มันจะถูกไหมวะหรือครั้งนี้มันจะผิดวะ
<laughs> เหมือนบางทีเราทำไปแล้วครั้งหนึ่งเราคิดว่ามันใช่แน่นอนเลยแต่มันกลับสวนทางกันใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ ซึ่งความรู้สึกเนี้ยครับเป็นเหตุให้ทำไม นักลงทุนที่ไม่เข้าใจจริงๆถึงจะบอกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นมันเป็นเรื่องของการพนันเพราะว่าพอเขารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องของโอกาส
อืม
อะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าเอ้ยแล้วมันก็ไม่ชัวร์มันก็การพนันหรือเปล่าวะ
โอ้โห
อาจจะมองไปอย่างนั้นนะเหมือนกับเล่นหวยเลยอ่ะมันมีโอกาสที่ออกไม่ออกซึ่งจริงๆแล้วมันจะไม่ใช่
อ่า <laughs> อืม
คือจริงๆจริงๆถ้าเราเคยย้ำมาแล้ว ถ้าเป็นนักพนันจริงๆแล้วคุณจะเสี่ยงในสิ่งที่คุณเสียเปรียบ
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นนักลงทุนคุณจะเสี่ยงในสิ่งที่คุณได้เปรียบคราวนี้เราพูดถึงกระบวนการตัดสินใจแล้วเอ๊ะแล้วทำไม
อืม
พอการวิเคราะห์มันไม่ถูก 100% นะครับคุณก็เลยตัดสินใจลังเลเฮ้ยลังเลว่าควรจะทำไม่ทำคราวนี้ผมอยากให้ดูโปรแกรมนิดนึงดีกว่าเราดูหน้าจอดูโปรแกรมดูตัวอย่างนิดนึง
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างนะครับอันนี้สมมติว่าใครที่เรียนกราฟเทคนิคกับเราไปเนี่ยผมให้ดูกราฟเซตไลน์1นาทีแล้วผมก็ใส่เครื่องมือตัวหนึ่งเข้าไปเป็นกราฟเป็น indicator MACD เมื่อมีตัว B เนี่ยนะครับมันก็จะส่งสัญญาณบอกว่าให้เราซื้อเถอะ
อืม
แล้วตัว S ก็บอกว่าจะให้เราขายเถอะ เป็นอย่างนี้นะ
อืม
ซึ่งเราก็ดูแล้ว มันก็จะมีช็อตที่ให้เราซื้อตรงบริเวณนี้แล้วก็ช็อตให้เราไปขายบริเวณนี้เอ้ยมันก็พอได้กำไรนี่หว่าซื้อถูกขายแพง
อืม
เฮ้ยพอไปแต่พออีกครั้งหนึ่งมันให้เราซื้อตรงนี้
ค่ะ
อีกแค่นาทีเดียวมันบอกว่าขายเถอะ
ขายเถอะ
ขาดทุนแล้ว
<laughs> โอ้โห
แล้วพอมันเกิด B เนี่ย เฮ้ยมันบอกให้ซื้ออีกแล้วอะเพิ่ง cut loss ไปเอง
อืม
เชื่อดีไหมวะ
อืม
เพิ่งผิดมาเลย อันนี้คือตัวอย่างเลยว่าเฮ้ย แล้วเราก็จะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วถ้าเราทำตามมันบ่อยๆเรา
เรา
จริงๆจริงๆเวลาเราไปเรียนนะเวลาเราไปเรียนเนี่ย
ค่ะ
ทุกคนก็จะบอกว่าเฮ้ยเราทำตามมันซ้ำๆอ่ะเดี๋ยวมันก็ได้กำไรมากกว่าขาดทุน
อืม
แต่เวลาคนจะตัดสินใจจริงมันจะลังเล
ใช่ไหม
คราวนี้วิธีปัญหาคือเฮ้ยแล้วเราแก้ปัญหา
ตรงนี้ยังไงอ่ะ
ตรงนี้ยังไงถูกไหมเราแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงโดยธรรมชาติเลยวิธีการแก้ปัญหาเรื่องของการตัดสินใจนะครับนักลงทุนที่
ค่ะ
มีความรู้มากแล้วอย่างใครที่เรียนเครื่องมือจากเราไปเนี่ย ผมจะแนะนำให้เรา ไปเขียนขั้นตอน
โอ
การซื้อ้ขายจากความรู้ของเราเนี่ยออกมาให้ชัดเจน
อันนี้เหมือนจดบันทึกรายรับรายจ่ายหรือเปล่า <laughs> กึ่งกึ่ง
กึ่ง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  กึ่งกึ่งแต่พี่อยากให้คล้ายๆว่าเรา จดอธิบายความคิดเราออกมาดีกว่านะน้องเกดหมายความว่าสมมติอย่างเงี้ยน้องเกดเราสอนไปเท่าไหร่60กว่าเทปเนี่ย
อืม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  ค่ะ
เขาอาจจะใช้ความรู้ตั้ง60กว่าเทปมาไหมมันคงไม่ใช่อ่ะ เขาอาจจะต้องไปเลือกเฮ้ยฉันจะใช้ความรู้ที่เทปที่37สมมติไม่รู้เทปอะไร
อ่า
<laughs> เอามาทำการซื้อแล้วเราจะใช้เทคนิคของเทปที่50ในการขายสมมุตินะ
ค่ะ อืม
เราก็เขียนมันชัดเจนแล้วเราจะใช้เทคนิคอะไรในการซื้อใช้เทคนิคอะไรในการขาย
ค่ะ
คือผมพี่เรียกว่าการสร้างขั้นตอนการซื้อขายจากความรู้ที่ชัดเจนออกมา
อืม จะคือเฉพาะคนด้วยใช่ไหมคะ
เฉพาะคนด้วย
แล้วแต่ความถนัดว่าใครถนัดแบบไหนถูกต้องไหมคะ
ถูก พี่เคยแซวเล่นว่าอย่าใช้ความรู้ทั้ง67 60กว่าเทปในการลงทุนนะเพราะว่าใช้ความรู้ทั้งหมดเราจะขาดทุน
<laughs> มันจะตีกัน
มัน <laughs> จะตีกันเราต้องเลือกให้เหมาะตัวเองแล้วเราก็เอาของที่ใช่มาใช้แต่เราต้องร่างเป็น process เป็นขั้นตอน ถามว่าทำไมถึงต้องร่างเป็นขั้นตอนที่ชัดเจนเพราะว่ามนุษย์เราเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องของการใช้อารมณ์หรือว่าความรู้สึกในการตัดสินใจ
ค่ะ
อันนี้คือเป็นเห็นว่าทำไมเราถึงเห็นเราวิเคราะห์ถูกแต่ทำไมเราถึงตัดสินใจผิดเพราะว่าเรามีความรู้สึกเข้ามา
เกี่ยวข้องด้วยอ่า
เจือปน เกี่ยวข้องด้วยถูกไหมคราวนี้เมื่อเรามีขั้นตอนที่ชัดเจนอ่ะเราสมมุติว่าขั้นตอนเราอย่างเช่นนะครับอย่างในกราฟตัวนี้เราบอกว่าตัว B ขั้นตอนคือคุณต้องซื้ออ่ะไม่ได้สนใจว่าคุณจะ
ค่ะ
ไม่รู้คุณอาจจะ bias ว่ามันน่าจะลงหรือเปล่าแต่คือเครื่องมือและขั้นตอนที่คุณจดไว้มันบอกว่าถ้าขึ้นตัว B คุณต้องซื้อแสดงว่าคุณวินัยคุณคือต้องซื้อ
ซื้อ อืม
ถ้าคุณบอกคุณไม่ซื้อเนี่ยแสดงว่าคุณตัดสินใจผิดแหละ
อ๋อคือคิดยังไงต้องทำอย่างนั้นถูกต้องไหมคะอืม
คิดยังไงต้องทำอย่างนั้น ซึ่งอันนี้คือ อันนี้ที่บอกต้องชัดเจนเพราะว่าไม่งั้นน่ะพอขึ้นตัว B โอ้ย ตอนแรกเราบอกว่าขึ้นตัว B ต้องซื้อแต่สุดท้ายบอกไม่หรอกเดี๋ยวเราจะไปดูเครื่องมืออีกอันหนึ่งซึ่งบอกว่า ให้ขายเราเลยไม่ซื้อ
อืม
อันนี้แสดงว่าเราอาจจะ bias ก็ได้
ค่ะ
คือหาความรู้มาเข้าข้างกับความรู้สึกตัวเอง เมื่อเรามีความรู้เยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะมีความรู้ที่ซื้อและขายเกิดขึ้นพร้อมกันตลอดเวลา
พร้อมกัน
เราก็ถ้าเราอยากขายเราก็เอาความรู้ฝั่งขายอ้าง
อ่า
ถ้าเราอยาก จะซื้อแล้วก็เอาความรู้ฝั่งซื้ออ้าง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะใช้ feeling ล้วนๆเลยในการตัดสินใจความรู้ก็ไม่มีประโยชน์เลยไม่รู้เรียนไปทำไม
อืม
<laughs> ถูกไหม
<laughs> ถูก
คือเรียนรู้เยอะก็มีข้ออ้างเยอะแต่ว่าไม่ได้เก่งขึ้นเลย
ค่ะ อืม
เพราะงั้นเราก็ต้องสร้างขั้นตอนที่ดีเสร็จแล้วเราก็ต้อง ย้าย เขาเรียกว่าย้ายจุดโฟกัสแทนที่ว่าเราจะไปสนใจแต่ผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น
อืม
หลังจากการตัดสินใจให้เราสนใจว่าวันนี้เราทำถูกขั้นตอนไหม
อืมตามที่เรากำหนดไว้หรือเปล่า
ตามที่เรา ถ้าเราทำไม่ถูกขั้นตอนก็แสดงว่าเราตัดสินใจ ผิด
ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นคราวนี้ไอ้ขั้นตอนที่ดีเนี่ยเราก็ต้องมีวิธีการตรวจสอบนะว่าในระยะสั้นมันอาจจะผิดแต่ว่าในระยะยาวมันควรจะได้กำไรมากกว่าขาดทุนนะ
อืม โอ้โห
คราวนี้ก็เหมือนกับพี่ยกตัวอย่างอย่างเช่นใครที่เป็นนักลงทุนแบบพวก value investment น่ะ
ค่ะ
เขาอาจจะไม่ได้ตัดสินกันแค่ 2-3 ปีนะอาจจะต้องตัดสินกันนานนิดนึงซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นจุดอ่อนของการลงทุนแบบ VI นะ
ค่ะ
คือกว่าคุณจะรู้ว่าคุณคิดถูกคิดผิดมันพิสูจน์นานไปเพราะงั้นคุณอาจจะจำเป็นต้องซื้อหุ้นหลายตัวหน่อยเพื่อจะได้พิสูจน์ว่าไอ้คุณคิดผิดยังไงอะไรเงี้ยคุณจะได้
อืม อืม
ตามนะครับแต่ใครที่เป็นนักเก็งกำไรซื้อๆขายๆเนี่ย
ค่ะ
คุณก็จะได้รู้ว่าอ๋อเนี่ยคุณเทรดถี่คุณก็จะเรียนรู้แล้วว่าไอ้ขั้นตอนของคุณมันโอเคไหม
อืม
คราวนี้พอได้ขั้นตอนที่ชัดเจนย้ายจุดโฟกัสละเรามาโฟกัสที่
ค่ะ
ขั้นตอนการทำนะครับ เราอีกอันหนึ่งที่มันสำคัญมากๆเลยก็คือว่า เราจำเป็นต้องซื้อขายไปแล้วเนี่ยเราต้องจดบันทึกอย่างที่เมื่อกี้น้องเกดบอกคล้ายๆแบบพวกรายรับรายจ่าย
อืมอืมอืม รายรับรายจ่าย
พี่ก็จะจดว่าซื้อหุ้นตัวนี้เพราะ
เพราะ
แล้วก็ขายหุ้นตัวนี้เพราะ
อะไรราคาเท่าไหร่ด้วยใช่ไหมคะ
ราคาเท่าไหร่แล้วเราก็จะต้องเอา report มาดูว่าเฮ้ยทุกครั้งที่เรา ซื้อผิด
ค่ะ
เราตัดสินใจ ถูกไหม
อืม
อันนี้จะเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะบางครั้งเนี่ยเราซื้อ เราซื้อถูก แต่ว่าเราอาจจะ บางครั้งเนี่ยบางครั้งเราซื้อได้กำไร แต่ว่าอาจจะเกิดจากการที่เราตัดสินใจผิดก็ได้
ค่ะ อืม
อันนี้เป็นเรื่องที่ต้องระวัง
อืมต้องระวังใช่ไหมคะ
คราวนี้เราก็ไม่รู้ว่านักลงทุนจะแยกแยะออกไหมว่าไอการที่คุณได้กำไรครั้งนี้มันเกิดจากการตัดสินใจ ที่ผิดหรือเปล่า
อ่าอยากรู้เหมือนกัน
นะ
<laughs> เดี๋ยวช่วงหน้ามาต่อกันนะคะช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
ได้ครับ
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Better Trade ค่ะ ในช่วงที่แล้วเนาะได้พูดถึงกระบวนการหลาย
ครับ
ๆ อย่างขั้นตอนหลาย ๆ อย่างแล้วว่าแม้ว่าจะ เรียนรู้กราฟมาทั้งหมดนี้เกือบ70เทปของเรานะ
แต่ก็ยังขาดทุนอยู่
ยังตัดสินใจผิดพลาดอยู่ จะแก้ยังไงเมื่อเราตัดสินใจผิดพลาด มีวิธีแก้ยังไงบ้างคะพี่เมย์
จริงๆมีวิธีการแก้เมื่อเราตัดสินใจผิดพลาดนะครับอันแรกเลยก็คือว่าให้เราจดสิ่งที่เราทำผิด
ค่ะ บันทึกไว้
บันทึกไว้เสร็จแล้วอย่างโดยส่วนตัวพี่แต่ก่อนเนี่ยพี่ก็จะจดไว้แล้วพี่จะอ่านทุกครั้งก่อนที่จะเริ่มเทรด
อ่า อืม
อันนี้แบบ basic เลยนะ
อันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นข้อเตือนใจเราด้วยใช่ไหมคะ
เพราะ เตือนใจใช่ใช่ครับอันนี้คือเป็นวิธี basic คือถ้าเกิดเราผิดจากนิสัยและจากกระบวนการตัดสินใจนะเราห้ามตรงนี้
ค่ะ
กับอีกอันนึงก็คือว่าจริงๆแล้วเราต้องไปวิเคราะห์ว่าจริงๆแล้วอะ ไอตัววิธีการหรือขั้นตอนเราผิดไหม
อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูผ่านโปรแกรมนะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่างอันนี้เปิดมาที
อืม
BS เต็มเลยซื้อขายซื้อขายเต็มไปหมดเลยอันนี้สมมติว่าเราจะสนใจเอ๊ะจริงๆแล้วเวลานักลงทุนจะใช้เครื่องมือตัวใดเนี่ยมันควรจะต้องรู้ก่อนว่าโดย เราทำมันซ้ำๆแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนั้นเราก็เลย
ค่ะ
ใน indicator มันก็จะง่ายหน่อยมันจะมีเครื่องมือตัว simulate indicator ขึ้นมาให้ดูนะครับว่าถ้าเราซื้อขายด้วยเกณฑ์นี้ซ้ำๆกันแล้วเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นอย่างตอนนี้เราเห็นนะครับกราฟในแต่ละช่วงเวลาเนี่ยถูกซื้อถูกขายถูกซื้อถูกขายเนี่ยถี่มากๆเลย
อืมทีมาก
ซึ่งน้องเกดคิดว่ามันจะกำไรไหม
อืม
ซื้อขายถี่ขนาดนี้อาจจะเจ๊งก็ได้เนาะ
ใช่
หรือ <laughs> คือไม่รู้ว่าซื้อขายถี่ขนาดนี้มันกำไรหรือว่าขาดทุนกันแน่คราวนี้ไอ้เครื่องมือตัวนี้มันก็จะ พิสูจน์ออกมาโดยเบื้องต้นนะครับอาจจะยังไม่ได้สมบูรณ์100%แต่ว่าเมื่อคราวนี้เผื่อใครอยากทำตามนะครับจริงกดเครื่องหมายบวกเนี่ยผม add new panel เข้าไปเนี่ยมันจะมี indicator ในกลุ่ม simulate ตัวเนี้ยsimulate ตัวเนี้ยแล้วผมเลือกตัว simulate convergent divergent มา moving average convergence divergence ตัวนี้ครับ ใส่เข้าไป เมื่อใส่เข้าไปเสร็จแล้วเนี่ยมันจะขึ้น BS ในกราฟอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ยตั้งแต่ถึงปี นะครับ 2550 ย้อนหลังประมาณสัก 8 ปี
ค่ะ
นะครับ เสร็จแล้วก็ลองให้มันซื้อขายตามนี้ในช่วงระยะเวลา 8 ปี เสร็จแล้วก็คลิกซ้ายแล้วเราก็กด simulate ตัวนี้ขึ้นมา เมื่อเรากด simulate ตัวนี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะบอกว่าเนี่ยเราซื้อขายนะครับ โดยเทียบเซตเนี่ย มันได้กำไรเนี่ย34 ครั้ง ขาดทุนเนี่ย40 ครั้ง
อืม
เล่นไปทั้งหมดเนี่ย74 ครั้งเนาะ
ค่ะ
เราได้กำไรนะครับ 171% นะครับ โดยเฉลี่ยต่อครั้งเนี่ยได้กำไรประมาณ 5% กว่า
อืม
ในขณะที่เราก็ขาดทุนเนี่ยเราเสียหายไป 82% ขาดทุนเฉลี่ยต่อครั้งคือ 2.06% เวลาได้เนี่ยได้เยอะโดยเฉลี่ยได้ครั้งละ
ค่ะ
5% กว่า เวลาเสียเสียครั้งละ 2% กว่า
อืม
นะครับเพราะงั้นโดยหักลบตบหนี้ถัวๆกันแล้วได้ก็ได้กำไร 86.36% โดยเฉลี่ยต่อครั้งแล้วก็ถ้าเกิดยังกำไรอยู่เฉลี่ยแล้วตก
อืม ยังกำไรอยู่ใช่ไหมคะ
ยังกำไรอยู่แสดงว่าเฮ้ย วิธีนี้ก็ พอใช้ได้
ก็โอเคอยู่
อะไรอย่างนี้นะเป็นวิธีการพูฟแต่สมมุติว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราทำโดยขั้นตอนอย่างนี้โดยเบสิกแล้วรู้สึกมันยังไม่รอด
ค่ะ
แสดงว่าเฮ้ยขั้นตอนหรือวิธีคิดเราอาจจะผิดหรือเปล่า
อืม
คือสิ่งที่สำคัญคือนักลงทุนต้องจำแนกแยกแยะให้ได้ว่าทุกครั้งที่เราผิดเนี่ยเราผิดที่อะไรครับคือผิดที่การตัดสินใจ
อ่า
ผิดที่การวิเคราะห์ นะครับถ้าเกิดว่าผิดที่การตัดสินใจเนี่ยเราต้องแก้ที่ตัวเรา
ค่ะ
นะครับก็คือทำยังไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่า เราจะไม่ทำผิดซ้ำ โดยธรรมชาติ เรารู้ได้ไงว่าเราจะไม่ทำผิดซ้ำน้องเกดคิดว่าปกติถ้าน้องเกดอยากจะแก้นิสัยบางอย่างน้องเกดทำยังไง
อย่าทำซ้ำ
อย่าทำซ้ำ
<laughs>
เราอย่าทำซ้ำเป็นคำพูดที่ง่ายมาก <laughs> เอ๊ะเราจะทำยังไง อย่างเรามีอะไรที่คิดว่ามันเป็นความผิดปกติที่เราอยากจะเลิกเช่นสมมติเราเป็นคนที่นอนตื่นสายสมมติเราอยากจะนอนตื่นเช้า
อ่า
เราคิดว่าเราจะแก้
ปรับเปลี่ยนตัวเอง อ่า
ใช่ไหม
ค่ะ
ปกติเลยที่เราจะปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยเรา ถ้าเป็นพี่สมมติว่าพี่แต่ก่อนพี่เป็นคนนอนตื่นเที่ยง
อ่า
ตั้งแต่ตอนเรียนนะครับ แล้วอยู่ดีๆเราก็มันตื่นเช้าเนี่ยเราว่าตื่นเช้าเราต้องเริ่มต้น พี่เริ่มต้นจาก พี่จะไม่นอนกลางวันสมมติว่าคือ
อ๋ออืมอืมอืม
อย่างเงี้ยพี่ก็คือ ตอนแรกพี่ก็นอนดึกเหมือนเดิมเสร็จแล้วพี่ก็ตื่นเช้าขึ้นมา พอตื่นเช้าพี่ก็ตื่นเช้าแล้วง่วงมากเลยเพราะว่าเรานอนน้อยมากเราก็พยายามไม่นอนเลยทั้งวันเพื่อเราจะได้นอนหลับเร็วขึ้น
ค่ะ
พอเรานอนเร็วขึ้นเนี่ยเราก็จะตื่นเช้าไปเอง
อ
ดังนั้นืไอ้ต้นเหตุเนี่ยนักลงทุนก็ต้องมาวิเคราะห์ว่าเฮ้ยจริงๆไอ้การตัดสินใจที่ผิดพลาดเนี่ยมันเกิดจากความรู้สึกอะไร
ม อืม
ถูกไหมบางครั้งเนี่ยจริงๆแล้วนักลงทุนไปโฟกัส ที่กำไร ครั้งต่อครั้งมากจนเกินไปหรือ บางครั้งเนี่ยที่เราไม่สามารถรักษาวินัยได้เป็นเพราะว่าเราเสี่ยงมากเกินไปไหม
อ๋อ
หมายความว่าแทนที่เราซื้อหุ้นไปครั้งหนึ่งเนี่ยถ้าผิดทางครั้งนี้เราอาจจะเสียแค่ 1% ของพอร์ตหรือ 2% ของพอร์ตแต่บางครั้งเราเดิมพันเยอะไปจนกระทั่งถ้าเราผิดครั้งนี้เราหมดตัวหรือเปล่า
อืม
เพราะฉะนั้นแทนที่เราจะทำตามขั้นตอนการซื้อขายได้กลายเป็นว่าเราทำตามขั้นตอนการ ซื้อขายไม่ได้
อืม
อันนี้ยกตัวอย่างนะ
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วอ่ะเราทำวิธีที่ถูกแล้ว แต่เราตัดสินใจไม่ถูกพอเราตัดสินใจไม่ถูกเกิดจากการที่เราเบส มากเกินที่ใจเรายอมรับได้ไหม
อย่างนี้หนูถามนิดนึงเป็นความรู้นะหนูไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นมันสามารถทำกันได้หรือเปล่า
อ่า อ่าอ่า
ถ้าเกิดว่าเรามีต้นแบบต้นอย่างหรือว่ามีคนที่อยู่ใกล้ตัวเราอะค่ะเป็นนักลงทุนเหมือนกัน
อ่า อ่า
เขาใช้วิธีการลงทุนในลักษณะนี้ในตาม pattern ของเขาที่เขาวางไว้แต่เราแบบ
ครับ
เรามีของตัวเองเหมือนกันแหละแต่แบบของเรามันยังผิดอยู่อะเออเราสามารถแบบทำแบบเขาได้ไหมคะ
อ่า อ่า จริงๆได้จริงๆต้องบอกว่าได้จริงๆแล้วโดยเริ่มต้นทุกคนเริ่มจาก Copy นะอันนี้เป็นอะไรที่
อืม
basic มากๆแล้วก็เราไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่เก่งหรือเปล่าว่าเราไปเลียนแบบเขาอะไรเงี้ยนะจริงๆแต่เพียงแค่ว่ามันจะมีจุดที่บางครั้งนักลงทุนจะรู้ตัวเองว่าเราเลียนแบบเขาได้ถึงจุดจุดหนึ่งเราต้องยอมรับนะครับว่าในคนคนหนึ่งมันมีความต่างทางความคิดอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้น
อืม อ๋อก็เลยหาทางเป็นของตัวเอง <laughs> ค่ะ หลายๆอย่างใช่ไหม
ใช่เพราะงั้นเราไม่สามารถ copy เขาได้ตลอดทางพี่ยกตัวอย่างพี่นะครับ พี่เองเนี่ยก็พยายามที่จะเป็นเหมือนคนอื่นที่เก่งๆอย่างพี่เองเนี่ยก็ พี่ศึกษาทั้งแบบลงทุนแบบพื้นฐานลงทุนแบบกราฟเทคนิคอะไรเงี้ยซึ่งรู้สึกกราฟเทคนิคพี่ก็ไปสุดทางพอสมควรพื้นฐานพี่ก็รู้สึกว่ามันไปสุดทางพอสมควรเราก็รู้สึกว่าเราได้สิ่งเนี้ย แต่พอเราศึกษาสนใจความรู้ประเภทพวกที่มันยากกว่านั้นอย่างเช่นพวก quant พวก
ค่ะ
hedge fund ที่มันแบบลึกลงไปพี่ยอมรับว่าระดับสมองของพี่เนี่ยมันมีข้อจำกัดเหมือนกันนะ
อืม จำกัดเหมือนกันเหมือนแน่นมาแล้ว
เออแน่นมาแล้วคือพี่ว่ามันมีพื้นฐานบาง area ที่พี่เข้าไปไม่ถึงพอพี่เข้าไปไม่ถึงพี่ทำยังไง พี่ก็คิดว่าเราอาจจะไม่จำเป็นต้องเลียนแบบเขา ไปทั้งหมดหรือเปล่าบางครั้งเราอยากเป็นคนอื่นโดยที่เราลืมเป็นตัวเองแต่ว่าโดยเริ่มต้นอ่ะเราขาดต้นแบบไม่ได้นะเพราะว่า
อืม ค่ะ
เราจะไม่รู้ว่าเราจะเดินยังไง
อ
ให้ม
ืมั
นปลอดภัยที่สุดในวันที่เราไม่มีต้นแบบเลยเนี่ยเราจะเดินแบบ
อืม
อาจจะเดินหลงทางเลยดีกว่า
ค่ะ
เรามีต้นแบบเนี่ยเราเดินถูกทางแต่ว่าเราอาจจะเลี้ยวผิดซอย
โอ้โห
อ่า
อาจจะตามไปในทางที่ผิด
อ่าใช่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 งั้นเราก็ลองดูนะครับอันนี้เป็นคำถามที่ดีนะพี่อยากให้ทุกๆคนเริ่มต้นไปหาต้นแบบนะครับแต่ว่า
ค่ะ หาต้นแบบก่อน
เราต้องคิดทุกครั้งว่า สุดท้ายเราใช่แบบนั้นไหม
อืม
แต่เราต้องพยายามก่อนนะไม่ใช่แบบไม่พยายามเฮ้ยไม่ใช่หรอก
ค่ะ
เอออย่างเงี้ย
แบบนี้จะรู้ตัวเองได้ยังไงอะ
อย่างนี้จะรู้ตัวเองได้ยังไงนะครับเป็นคำตอบที่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีความรู้สึก ท้ออยู่เรื่อยๆเนี่ยเรารู้แล้วรู้สึกว่าเราเมื่อเรามี
ค่ะ
feel ลบอยู่ในใจเนี่ยแสดงว่าเราไม่โอเค
เราไม่โอเคแล้วใช่ไหม
แล้วงั้นวิธีการลงทุนที่ดีคือเราจะไม่ท้อ
ไม่ท้อ
ผิดได้แต่เราก็รู้สึก ปกติเฉย
ถ้ารู้สึกท้อมาหากำลังใจในแคมป์เราดีกว่าอย่างนี้ใช่ไหม
ๆ จริงจริงนะครับจริงๆก็
<laughs> มาค้นหาตัวเองว่าตัวเองผิดพลาดตรงไหน
อ่า
ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันไม่โอเคมาพูดคุยกันได้ใช่ไหมคะในแคมป์นี้
ใช่ ใช่อันนี้สำคัญเลยครับเพราะว่าแคมป์เราจะเน้นเรื่องการตัดสินใจแล้วก็กระบวนการคิดที่ชัดเจน
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งโดยธรรมชาติคนทั่วไป ยังมาไม่ถึงนะตรงจุดนี้
ค่ะ สำหรับรายละเอียดแคมป์นะคะ Better Trade Exclusive Camp นะคะก็ขึ้นอยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะก็ในช่วงเดือนมีนาคมสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะคะที่เบอร์คุณหยกที่ขึ้นอยู่นะคะขอเป็นเวลาช่วงทำการนิดนึงนะคะในจันทร์ถึงศุกร์อะไรอย่างงี้
<laughs>
นิดนิดนี้แบบเติม S ด้วยนะคะ <laughs> แบบขอร้อง <laughs> โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะก็ขอบคุณความรู้นะคะคำแนะนำของพี่เมธที่แบบว่า
คนมาเยอะมาก ครับ
หาหลายๆอย่างที่มาให้เรารู้นะบางทีคนบางคนเราไม่รู้หรอกว่าเราผิดพลาดตรงไหน
เออ ใช
วัน่นี้ได้รู้แล้วว่าก่อนอื่นนะคะมองตัวเองว่าคุณลงทุนผิดพลาดมากน้อยแค่ไหนแล้วก็หาวิเคราะห์การลงทุนของตัวเองว่าเป็นยังไง
อืม ใช่
เนาะแล้วเราจะรู้ถึงข้อผิดพลาดนั้นๆใช่ไหมคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วก่อนจากไปต้องขอขอบคุณ
ใช่
efinancethai.com efin stock pickup เลือกหุ้นให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมด้วยโปรแกรม efin stock pickup และ efin Trade Plus วางแผนการลงทุนแก้ปัญหาการซื้อขายสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืนวันนี้เราสองคนและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ